ผมไปเจอเกมเกมหนึ่งมาฮะ เป็นเกมที่เข้าใจง่ายมากเลย ก็คือ อย่าขับ อย่าอย่าพิมพ์และขับ ถ้าไม่อยากดับในรถ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว horror ฮะที่เราเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านละมั้งแล้วมีพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาทักมา เราก็เลยต้องพิมพ์ตอบกลับเขาฮะเพื่อเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเป็นการแบบไม่เสียมารยาท แต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพิมพ์ผิดหรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราไม่มองถนน มันจะจบยังไง ไปดูกันดีกว่าครับ เย็ดเค โอ้มามาดูกันดีกว่าครับว่าจะพิมพ์และขับเนี่ยเอามาเล่นยังไงก่อนด้วยกัน อือหือ มันมี what monster อยู่สามตัวที่คุณจะต้องหลบไว้ อือหือ หนึ่งตัวเนี่ยอยู่ข้างคุณหนึ่งตัวอยู่หลังคุณ และอีกหนึ่งตัวอยู่ข้างบน อือหือ คุณจะต้องปกป้องปกป้องตัวเองในการที่มองไปที่พวกมันเหรออือฮะ D เพื่อที่จะมองขวา S เพื่อที่จะมองหลังและ W เพื่อที่จะมองไปข้างหน้า อือฮะแล้วพวกเขาเนี่ยจะปล่อยให้คุณไป ถ้าคุณว่าเห็น ถ้าเกิดว่าคุณเห็น monster อยู่ข้างบนหัวเนี่ย คุณจะต้องหลับตาลงซะ และกด spacebar ค้างไว้ อย่าหลับตานานเกินไป ไม่งั้นก็ตายห่าแน่นอน อือฮึ แล้วก็วิธีการที่จะผ่านไปเนี่ย คุณจะต้องพิมพ์ข้อความหาเพื่อนหาครอบครัวของคุณในการกด E นะ คุณแล้วคุณจะเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็ลองคลิกเมาส์ดูแล้วนั้นก็พิมพ์ข้อความ ทำให้แน่ใจว่าคุณเนี่ยมองข้างบนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มองทางได้ว่าคุณไปทางที่ถูกไหม What the hell ผมนึกว่าเป็นแนวที่ว่าถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ผิดหรือว่าแบบเขาว่าชนอะไรประมาณนี้เราตายไม่ใช่ เราต้องคอยมอง monster ในขณะที่มองทางแล้วก็พิมพ์หนังสือด้วย What นี่ ลองให้ดูก่อนด้วยกันฮะ ไม่มีอะไรนะตอนนี้ cutscene หาไปอีกทีนึง แม่ด้วยเจอเลย ตีหนึ่ง ไม่มี อ้าวแล้วมองกลับยังไงอ่ะ อุ้ยนั่นไง นั่นใช่ไหม อ๋อ โอเคกด E มา พิมพ์ข้อความเมาส์อยู่ไหน อ๋อพ่อ พ่ออุ้ยไม่ใช่ อุ้ย stop stop อ๋อเป็นอย่างนี้ อันนี้คือหลับตา โอเค เราจะได้ยินเสียงมันตอนที่มันขยับฮะ ผม ขับรถ อยู่ และ มันมีอะไรบางอย่างอยู่ข้าง หลัง เดี๋ยวก่อนนะ แปลกๆแล้ว เสียงมันเพิ่งมาเหรออันนี้คือเสียงรถเหรอ ว้า What the fuck เดี๋ยว มองทางที่คุณไปอ๋อเดี๋ยวนะเมื่อกี้รถชนตายเหรอ เหี้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะผมตายเออเออกูตายไงกูยังไม่รู้เลยเนี่ย S E A T ร้อย ปิดไปแล้วก็หันหลัง Hello you motherfucker you need to miss me หลับตา อ๋อต้องอย่าให้ไอ้แถบสีเขียวลดลงไปต่ำจนเกินไปใช่ไหม โอเคใจเย็นกูดาวกูดาวก่อนกูดาวก่อนกูดาวก่อน โอเค กูดาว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  มองโทรศัพท์ก็จะเป็นการรถสีเขียวไปด้วยอ่า ทำไม่ได้อะ เฮ้ย I can hear you you bitch get away มองทางมองทางก่อนมองทางก่อนมองทางก่อน โอ้ย ฮะ มึง ทำอย่างกับเป็นเพื่อนกันเลยอะ เดี๋ยวดิ โอ้มีสองตัว โอเคพิมพ์ในการทำอย่างนี้ด้วยกันอ๋อมันเห็นอยู่นี่หว่าโอเค Walking the door โอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไอ้ไอ้ยังมันยัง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  หันกลับไปชิว ชิว ข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้วไปหนึ่ง ขอรีคูดาวก่อน ข้างบนมันจะมายังไงวะ ไม่รู้เลย แต่ที่ให้รู้ก็คือต้องหลับตาตอนมันมา อุ้ย หลังแม่งแบบ โคตรสะบึ้มสะบึ้มเฮียเลยวะ แม่งยิงยิ่งกว่าโครงไก่ ไม่ได้อะ ผมทำไม่ได้มันพังมันกันประตูไว้อยู่โอ้ผมไม่รู้จะทำยังไง เฮ้ย โอเค พิว Let's close กูทำอะไรอยู่เนี่ยนี่กู คนตอบกลับมาฮะ มุชิมุชิ โอ้ยหลับตาเฮ้ยหลับตา ฉันก็แหละ ฉันก็แหละ เอ้า ไอตัวบนหัวยังไม่ไปเหรอ What the heck แม่เอ้ยกูปลุกบนหัวลืมตาขึ้นมาแล้วผมก็ยังไม่เห็นผมก็ไม่เห็นมันแล้วนะ มันเพิ่มช้ามากเลยนะเอาจริง ไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่เลย แค่จอมันก็หมดเข้าใจมันก็แทบใช่จะหมดเวลาแล้ว โอเค โอเค you good มาเร็วจังอะ เร็วเกิน ข้อความเลยฮะอเล็กซ์ เอ๊ะผิดตรงไหนวะ อ๋อ ไม่มา อืมกูเห็นในเปรต โอ้ยหลังด้วย อ๋อโอเคไปดูหลังก่อน ไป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  ผมกลัวว่าตอนที่ผมกลับไปเช็คไอ้สองตัวนั้นแล้วกลับผันกลับมาตอนนี้ไอ้ใจเขียวผมจะหมดอะไอ้ตัวข้างหน้ามันจะมาเว้ย อันนี้คือความน่ากลัว เราดูนะ นี่คือเสียงมันขยับใช่ไหม ไม่มีแล้ว โอเค that's good โอ้ย that's good เฮียอะไรล่ะไอ้สัตว์ ว่าไงครับ อยากจะลงที่ไหน ว่าไงครับ <laughs> เฮ้ย ทำเป็นเล่เอ้ยเดี๋ยวนะมันอ๋อโอเคโอเคโอเค โอเคโอ้ยอะไรเนี่ยทำไมกูวาร์ปเอ้ยโอ้ เฮ้ยทำไมแสงสีเขียวคุณไม่รู้เอ้าเฮ้ย what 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 โอ้เกือบเกือบเฮ้ย เฮ้ย อ้าวเกมบั๊กอะไรอย่างเงี้ย แถบสีเขียวผมลดลงเฉยเลยค่ะที่ผมดูอยู่แล้วอ่า what ชิวชิว ชิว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  โอ้เป็นเกมที่ต้องใช้สมาธิเยอะมากเลยฮะแต่มันไม่ได้น่ากลัวนะเอาจริงนะเพราะว่าเราเจอฉากต้องจะแกไปเยอะมากจนมันไม่น่ากลัวหรอกมั้งคิดว่า แต่ว่าสมาธิมันต้องเยอะเกมแนวเนี้ยไม่งั้นมันสติแตกแล้วมัน ตายเลยเว้ยโอ้ย แม่งเอ้ย มันไม่สนใจมันไม่ต้องสนใจว่าเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนี่หว่าคือพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยก็ได้หรือพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยก็ได้ขอแค่ให้มันถูกประโยคก็พอ ดีเหมือนกัน What the fuck bro ถามจริง มันมาไม่พร้อมกันด้วยนะเอ้ยมาพร้อมกันนะได้ใช่แย่กว่า แต่มันมันเว้นกันมามานี่มาพวกคุณเก่าพักจะไม่จะพักยังไม่เสร็จเลยแล้วมันก็มาต่อแล้วมันก็พักยังไม่เสร็จแล้วมันก็มาต่อเรื่อยๆเลย โคตรแย่ นะ โอเคฮะอะไรเกมไม่เสร็จนะแล้วใจเหลืออีกคำหนึ่งมั้งอย่างน้อยมันก็ต้องคนละคนละสามประโยคแหละไอ้เชี่ยถ้ามันเยอะกว่านั้นมันก็ยากเกินไปอ่ะ ไปถึงมันนานเกินไป อืม boy so hard คิดภาพไม่ออกเลยว่าถ้าคนที่แบบพิมพ์ไม่คล่องอ่ะมาเล่นอ่ะคือแม่งชิบหายเลยเว้ย แบบมีสตรีมเมอร์ที่กำลังแบบอยากจะหาเกมมันแล้วคนแนะนำว่าเออเล่นเกมนี้ดิเออผมว่ามันดูตื่นเต้นดีนะแล้วแบบเขาพิมพ์ไม่ได้เก่งอะไรมากอ่ะคือแบบเหี้ยเลย โอเค นี่ แล้วก็หลัง มันลดมันมันลดเยอะขึ้นปะเนี่ยหรือผมคิดไปเองวะ ให้มันดูหมดเร็วกว่าเดิมปะเนี่ย ถ้างั้นนี่คือชิบหายมากเลยนะ ผมจะพยายามใจเย็นผมจะไม่ตายนะรอบนี้จบแน่นอน เชื่อผมได้เลย ยังไม่หมดเลยก็ได้ของพ่อ ชิบหายโคตรเยอะเลย ถ้าผมใช่หมดมันมันน่าจะขึ้นติ๊กมั้งคิดว่า โอเค โอเคหลังก็ขึ้น อย่าเป็นบั๊กเหมือนเมื่อกี้อีกนะถ้าเป็นเนี่ยคือกูร้องไห้เลยนะ กูร้องไห้น้ำตาตกเลยนะ คาเบ้าอ่ะรู้จักไหม อืม ไม่อยากจะเหลียวไว้น้อยเลยอ่ะกลัวมันมาแล้วมันเราจัดการไม่ทันแล้วมันตาย อุ้ยหน้าก็มา เรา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 ไปข้างหน้าก่อนดีกว่าฮะข้างหน้าอันตรายกว่าไม่รู้ว่ามีมันมีเฟสสองไหม แต่น่าจะมีนะ แต่อะไรฮะกันไว้ก่อนเพราะว่ายังไงพวกนี้มันก็มีเฟสสองอยู่ โอเคครึ่งหนึ่ง เกือบ แม่งเร็วเชี่ยๆเลยอะ จะได้ว่ามันขึ้นพึ่งมันขึ้นมันเพิ่งขึ้นเฟสหนึ่งเองอะอยู่มึงเฟสสองแล้วอะ มันเร็วขึ้นกว่าเดิมมากเลยอะของพ่อกูยังแท็กไม่เสร็จอีกเหรอเฮ้ยมึงคุยกันกี่ชาติเนี่ยไอสัตว์ มึงรีบคุยกันให้มันจบไม่ได้เหรอวะข้างหลังมาฮะ อุ้ย พระเจ้า ดูข้างหลังก่อน มันรวดเร็วขึ้นมากเลยผมไม่ได้คิดเองใช่ไหม รวดเร็วเชี่ยๆเลย ว่าแล้วมันต้องมา คิดไว้ไม่ผิด ตอนนี้แค่แบบรับมือพวกแม่งก็ลำบากแล้วอะ หมดแล้วแหละของพ่อกูขอร้องละหมดหมดแล้วใช่ไหมบอกกูที ของซิดกูยังแบบได้แค่แบบรอบเดียวเองปะ ของอเล็กนี่ได้เลยสอง ประสบการณ์ที่ท้าทายมากเลยฮะ โอเคของพ่อเสร็จแล้ว โอ้เย่บ้า โอเค เดี๋ยวนี้มันมาไม่ซุ้มไม่เสียงเลยวะ โอเคข้างหลังก็ขึ้นมา แค่กูเสี่ยงตายตลอดเลยอะรอบเนี้ย ขอสักเต็มเลยได้ไหม <laughs> ไม่อยากจะปิดโทรศัพท์ลงมาในขณะที่เหลือแขกเขียวนิดเดียวต้องมารับมือกับห้องแม่งเนี่ย โคตรน่ากลัวเลย What the fuck bro stop it เดี๋ยวข้างหน้ามาอีกนะเนี่ยดูทรง เฮ้ยอเล็กเสร็จแล้ว โอ้ โอ้ ขอบคุณมากเลยอเล็กน้อยกว่าพ่อนะ เฮ้ยของน้องสาวเลยฮะ Finally กูจะได้ปีสระสักที อ่าฮะ โอเค เด็ดเคกูถามจริง อะไรของมึงเนี่ย ของน้องได้เหลือเยอะเลย แต่ก็ดีแล้วฮะที่มันจะเหลือมันเหลือแค่คนเดียวแหละ เราแค่ใจเย็นแล้วก็เล่นรับมือก่อนเรื่อยๆถ้ามาปาปุ๊บก็คือรับมือก่อนเลย ไม่ต้องพิมพ์ต่อ มันไม่ใช่ สั้นๆอย่างนี้หน่อยค่อยดีชอบชอบ ฮะ อะไรวะเนี่ย อ๋อหมดแล้วเหรอ วู้ ว้าว เฮ้ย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  กูบอกให้มองทาง ขอบคุณที่เล่น สุดท้ายเราก็ไม่ได้กลับถึงบ้านอยู่ดี เปรตรถชนตาย อืม ถือว่าเป็นเกมแนวเกมที่ดีนะมันเหมือน Five Nights at Freddy's แต่ว่า เรามี task ที่ต้องทำจริงๆมันก็เหมือนกันปะ เออแต่พวก Five Nights at Freddy's เราแค่ต้องรับมือแล้วก็รอเวลาเฉยๆแต่ก็มี fan-made บางเกมของ Five Nights at Freddy's ครับที่ มาเราต้องทำอะไรบางอย่างด้วยไม่ใช่แค่ต้องรอเวลาอย่างเดียวอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ แต่อันนี้เนี่ยดูจะ cheap แล้วก็ดูจะง่ายมากกว่านะผมคิดว่าเกม Five Nights at Freddy's ยากกว่านี้เยอะมากเลยเว้ยเพราะว่าผมไม่เคยเล่นแบบอะไรจบเลยของ Five Nights at Freddy's นะแต่อันนี้เนี่ยพยายามนิดนึงก็จบได้นะฮะแค่ต้องใจเย็นแล้วก็ ฟังดีๆ แค่นั้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมแนว horror ที่เข้าใจง่ายโอ้ gameplay เนี่ยถือว่าฝึกสอนในการพิมพ์ได้ดีมากเลยฮะ มันไม่น่าเบื่อเหมือนกับระบบที่เราเรียนตอนโรงเรียนนะ ใครที่แบบเรียนพิมพ์ดีดจะรู้เลยว่าแม่งน่าเบื่อมาก แต่ว่าอันนี้เนี่ยอย่างนั้นมันก็ระทึกฮะ นี่ถ้าแบบอาจารย์ในโรงเรียนนะโหลดเกมนี้ไปใส่คอมทุกเครื่องนะ แล้วก็ให้เราเล่นให้ผ่านเนี่ย ใครไม่ผ่านคือแบบตกในวิชานั้นเนี่ยหมายถึงว่าสอบไม่ผ่านอะไรประมาณเนี้ยไม่จะดีมากเลยนะ เออคุณคิดดูดิฮะว่าตอนสอบแบบปลายภาคกลางภาคแล้วแบบอาจารย์เปิดเกมนี้ให้คุณแล้วก็ให้คุณพิมพ์ให้จบให้เกมให้จบให้ได้อะ มันจะสอนทั้งเรื่องการพิมพ์แล้วก็สอนเรื่องการใช้สมาธิด้วยไม่โคตรเจ๋งอ่ะนี่กูไปเวแบบมีความรู้ได้ไงวะเนี่ย ก็นึกว่าสำหรับคนที่อยากลองก็ดูกันได้ใต้ในคลิปเลยฮะเกมนี้มีฉากจบเดียวเนาะไม่ดิสองฉากจบก็คือกูตายหาแล้วก็ ตายหาเหมือนกัน อืม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันครับ
รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ ถ้ากูรู้ว่ากูจะตายอยู่แล้วกูไม่พิมพ์แม่งหรอก ชนแม่งไปเลย ให้สามตัวนั้นมันตายไปด้วย อย่างไรกูก็ช่วยโลกไว้